สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกไทย-จีนครับ คลินิกนี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 10 โมงเช้า ซึ่งเป็นการจัดแบบสดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าทำไมคลินิกนี้มีเวลาสั้นจังนะครับ เพราะว่าคลินิกนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาบอกเล่าอาการเพื่อที่จะให้คุณหมอได้วินิจฉัยได้ คุณผู้ชมครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราก็คือ 026893673 026893673 หรือจะ SMS มาก็ได้นะครับ ด้วยการพิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยคำถามส่งมาที่ 4649000 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 026893673 หรือถ้าจะ SMS ก็พิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยคำถามแล้วส่งมาที่ 4649000 คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องโรคที่มากับช่วงหน้าฝนนะครับจนกระทั่งเลยเถิดไปจนกระทั่งถึงมีคุณผู้ชมโทรศัพท์มาเรื่องของการที่มีกระดูกไปทับเส้นนะครับทำให้เราเกิด คำถามขึ้นมาว่าแล้วทำไมไม่เอาสิ่งที่คุณผู้ชมถามมาเป็นหัวข้อในการพูดคุยวันนี้นะครับและวันนี้ผู้ที่จะมาไขข้อปริศนาของเรายังเป็นหมอปิงเช่นเคยนะครับขอต้อนรับแพทย์จีนชรัตน์งามศรัทธาครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานทำไมคุณหมอถึงตัดสินใจเอาสิ่งที่คุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามามาเป็น หัวข้อการพูดคุยกันในวันนี้ครับ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วอะนะกระดูกทับเส้นเป็นโรคหนึ่งที่ค่อนข้างจะนิยม
ครับ
นะฮะใช้ในการฝังเข็มเยอะพอสมควรนะครับการเป็นหมอฝังเข็มคนคนหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งของเรานี่รับ10กว่า20เคสอย่างน้อย
ครับ
นะฮะเยอะมากเคสนี้
หมายถึงว่า คนที่มาแทบจะทั้งนั้นเลยก็เป็นโรคนี้ทั้งนั้น
ไม่ใช่คือผมว่าสัก 20-30% ได้
20-30% จากคนไข้ของคุณหมอทุกวัน
ของ จากคนไข้ใช่
ก็จะเป็นโรคกระดูกทับเส้น
ใช่
ครับ
นะฮะเยอะมาก
ครับ
ครับ
คำว่ากระดูก ทับเส้นเนี่ยถ้าแยกออกมาเป็นส่วนๆก่อนนะครับ
ครับ
กระดูกกับเส้นคำว่าเส้นนี่หมายถึงว่าเส้นเลือดหรือเส้นเอ็นครับ
เส้นประสาท
เส้นประสาท
ใช่
และถ้าเกิดว่าถ้าเรามองจากเจ้าหุ่นจำลองตัวนี้
ครับก็คือเส้นเหลือง
เส้นสีเหลือง
เส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองนี่คือเส้นประสาท
ครับ
นะครับ
แสดงว่าเชิญครับคุณหมอครับเชิญครับ
คือจริง ครับ จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ใช้คำว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยต้องคุยกันนิดนึง
ครับ
นะครับต้องคุยกันนิดนึง คือ กระดูกมันไม่ทับเส้นหรอก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับตั้งข้อสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ หลงประเด็น
ครับ
ไอ้เจ้ายาเมื่อวานนี้คุณหมอพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ
จับเลี้ยง
จับเลี้ยง
ครับ
บางคนไปกินหลังจากที่โรคเข้ามาสู่ร่างกายแล้ว
ครับ
คุณหมอแนะนำว่ามันต้องกินก่อนเพราะฉะนั้นเหมือนกันวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกระดูกทับเส้นก่อนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจองค์รวมทั้งหมดของการพูดถึงแพทย์แผนจีนวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้
กระดูกทับเส้น ครับ ทั้งหมด แพ้พัน ใช่
เชิญครับ
คือจริงๆแล้ว คำว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยกระดูกพอเราเจริญเติบโตมาถึงเต็มที่แล้ว
ครับ
นะฮะโอกาสที่จะ มาเจริญเติบโตผิดที่อย่างไรมันก็น้อย
ครับ
น้อยมากนะเกือบจะไม่มีเลย นะโอกาสที่กระดูกจะไปชนกับเส้นประสาทจริงๆนะ ไม่มี
ไม่มีแต่ว่าเส้นแต่ว่า กระดูกแล้วก็จะมีเส้นประสาทอยู่ ข้างนอก
คือ <coughs> จริงๆแล้วคืออะไรจริงๆแล้วคือหมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูก
ครับหมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาท
ครับ หมอนรองกระดูกมันอยู่ส่วนไหนของร่างกายบ้างครับ
หมอนรองกระดูกจะมีอยู่ตรง สันหลัง
ครับ
นะฮะตลอดทั้งแถว
อือฮึ
นะฮะ คือ กระดูกสันหลังเนี่ยจะเป็นท่อนๆท่อนๆ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
กระดูกสันหลังจะเป็นท่อนๆๆๆเป็นต่อขึ้นไป
ครับ
นะครับ นะระหว่างกระดูกกับกระดูกแต่ละท่อนเนี่ย
ครับ
ตรงกลางก็จะมีดิสอยู่ตัวหนึ่งคือเป็น
ตัวข้อต่อ
ตัวข้อต่อตัวนั้นคือหมอนรองกระดูก
ครับ อ
นะฮะสีขาวๆ
ืม ครับ
นะฮะถ้าเราเคยไปกินหมูหรือว่ากินสันหลังหมู นะครับหรือไปกินทีโบสเต็ก
<laughs>
ตรงนั้นเลย
ทีโบนสเต็ก
นะฮะตรงที่เป็นแผ่นสีขาวๆที่เป็นวงใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละฮะ
กรุบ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  ครับ
เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูก
ครับระหว่างกระดูกกับกระดูกมันก็จะมีส่วนข้อต่อ
ข้อต่อของมัน
ครับ
นะฮะคือปกติสัตว์ปกติเนี่ย
ครับ
ก็คือ เดินสี่เท้า
ครับ
นะฮะเพราะไอ้หมอนรองกระดูกตรงนี้จะไม่ค่อยใช้แรงเท่าไหร่
อ๋อพวกสัตว์เดินสี่เท้าเพราะว่าอย่างเช่นหมาอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นข้างหลังมันน่ะแอนเชียว
ใช่นะฮะ สมบัติ ใช่เหมือนกันเขาก็จะมีหมอนรองกระดูกเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ แต่ว่าคนเนี่ยไปยืนขึ้นมา
ไอ้พวกสัตว์สอง พวกสัตว์สองเท้า
สองเท้า
นะ
เขายืนขึ้นมาพอยืนขึ้นมาปุ๊บแรงมันก็จะ ทับลงมา
ครับ
ถูกไหมฮะแรงมันก็จะทับลงมาคือจากหัวเนี่ยมันจะทับลงมาข้างล่าง
ครับ
ถูกไหมฮะมันจะไปกดทับไอ้ตรงหมอนลงตรงนี้
ครับ
ครับ ทีนี้พอมาถึงมากดทับตรงนี้เนี่ยมันก็ปกติยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
นะครับคือตรงกระดูกตรงนี้เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่ทำให้ เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ โชคอัพ
โชคอัพของรถ
ของรถ
อ่า
นะฮะเวลาเรากระแทกอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะไม่ค่อย
ครับ นึกถึงเวลารถมันต้องขึ้นเนินอะแล้ว
ตึง
อึ้งแล้วก็ตัวโชคอัพ
ใช่นะฮะเพราะเวลาเรากระโดดเวลาจะทำอะไรถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
มันก็จะตรงเป็นตัวโชคอัพตรงนี้
อืม
ถูกไหมฮะเพื่อจะไม่ให้มันนั่น
ครับ ครับ
มันกระแทก นะครับนี่คือตรงหมอนรองกระดูกตรงนี้
ครับ
นะครับทีนี้ ปัญหาก็คือ เวลาเราหกล้ม นะครับเวลาเราหกล้ม นะครับหรือ เวลาเราก้นจ้ำพื้น นะฮะโดยเฉพาะเราก้นจ้ำพื้นปึ้งลงไป
ครับ
แรงมันจะ เวลาเรากระแทกลงไปปุ๊บแรงจากข้างล่างมันจะส่งขึ้นไปข้างบน
ครับ
ข้างบนมันก็จะกระแทกลงมาด้วย
อ๋อ
นะฮะสองแรงบวกกัน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผิดจังหวะมันอาจจะเคลื่อน
มันไม่เคลื่อนเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตรงหมอนรองกระดูกข้างในมันจะเป็นน้ำพอกระแทกตึงปั๊บน้ำมันจะปีออกมา
ครับ แล้วการปริของน้ำจะทำให้
ก็จะทำให้ไอ้กระดูกปกติมันจะกลมๆอย่างนี้
ครับ
มันก็จะปีออกมาพอปีออกมาปั๊บมันจะแหลมออกมาเลย
ครับ
นะฮะพอแหลมออกมาปั๊บทำไง นะฮะร่างกายก็ตกใจเฮ้ยทำไมแหลมอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมมีอะไรออกมา ก็จะพยายามที่จะไป เอาแคลเซียม เพื่อไปเกาะมัน
ให้มัน
ให้มันอยู่กับที่คุมมันไว้
อ่าครับครับครับ ครับ
นะฮะพอเกาะช่วงแรกมันก็เกาะนิดเดียว
ครับ
ไอ้ตรงข้างหลังมาเอ้ยทำไมเกาะแล้วไม่สวย
ครับ
ก็เลยเกาะไปเรื่อยเกาะไปเรื่อยเกาะไปเกาะมาก็จะยาวออกมา
อ๋อกลายเป็นเดือยกลายเป็นเหมือนกับติ่งงอกออกมา
กลายเป็นเดือยไก่ออกมา กลายเป็นติ่งงอกออกมา
และไอ้ติ่งงอกนี่แหละที่มันมีปัญหา
ไอ้ติ่งงอกนี่แหละ
ไป
คือปกติไอ้ตรงดิสตรงนี้เนี่ย
ครับ
ตรงดิสตรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นประสาทออกมาสองเส้น
ครับ
นะฮะเส้นประสาทออกมาสองเส้นอย่างนี้
อืม ครับ
นะฮะแล้วตัวติ่งก็ออกมาถึงปั๊บไปชนกับเส้นประสาทพอดี
ตรงนั้นแหละที่เขาเกิดอาการ ร่างกายก็มีปฏิกิริยาครับ
มันไปชนกัน กระดูกกับเส้นประสาทมันชนกัน
ครับ
พอกระดูกกับเส้นประสาทมันชนกันตุ่มปั๊บ มันก็จะทำให้เราปวดลงมาถึงขา
ครับ
นะครับนี่คือความหมายของกระดูกทับเส้น
มัน ไปทับเส้นตรงนี้นี่เอง
ใช่ก็คือตรงทับเส้นตรงนี้นี่คือความหมายของกระดูกทับเส้น
ครับ อืม
ในทฤษฎีของแผนปัจจุบัน
ครับ
นะครับเพราะเราจะเห็นว่ากระดูกทับเส้นนั้นเวลาเราถ่ายเอ็กซเรย์เนี่ยมันก็จะตรงกระดูกตรงนั้นจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จะมีเดือยไก่งอกออกมา
อืม ครับ ครับ
นี่คือกรณีแรกที่เรา ที่กระดูกทับเส้น
ครับ
นะครับ
ส่วนอาการของ อาการที่เกิดกับกระดูกทับเส้นแรกๆเลยจะเกิดอะไรก่อนครับ
แรกๆก็คือจากมือก็จะชามือชาเท้านะฮะกระดูกทับเส้นนี่มันจะมีอยู่สองที่ที่จะทับได้นะครับคือปกติเนี่ย
ครับ ครับ
กระดูกที่มีซี่โครงอยู่
ครับ
นะฮะ12 เส้นที่อกเนี่ยนะที่หลังเนี่ย12 ข้อเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน มี กระดูกทับเส้นนะฮะแล้วก็มีซี่โครงอยู่
ครับ
นะครับพอมีซี่โครงปั๊บก็จะทำให้ ซี่โครงมันก็จะมีเนื้อกล้ามเนื้ออยู่นะครับ
ครับ
พอมีกล้ามเนื้ออยู่ปั๊บก็จะทำให้ ค่อนข้างจะคงที่
ครับ
ไม่ค่อยได้ไม่ขยับไม่ได้
อืมครับ
นะมันจะขยับไม่ค่อยได้พอขยับไม่ค่อยได้ปั๊บก็จะไม่มีปัญหา
อืมครับ
นะ แต่ว่ากระดูกของเราจะมีสันหลังเนี่ยจะมีสองช่วงที่ไม่มีซี่โครง
ครับ
นะหนึ่งก็คือกระดูกคอนะฮะที่ตรงนี้นะกำลังกระดูกทับเส้นปวดคอ
อื มครับ ภาพที่ขึ้นนี่คอพอดีเลย
นะฮะคือกระดูกที่คอเนี่ยมันจะเห็นอยู่7ข้อเนี่ย
ครับ ครับ
C1 ถึง C7 เนี่ย
ครับ
มันไม่มีซี่โครงใช่ไหม
อา
ซี่โครงไม่ได้
ครับครับ
นะฮะมันเดี่ยวๆ
ครับ
พอเดี่ยวๆปั๊บโอกาสที่จะ กระแทกก็จะค่อนข้างจะสูง
ครับ
นะฮะโอกาสที่จะกระแทกก็จะค่อนข้างสูงเพราะกระแทกปั๊บตรงคอตรงนี้ก็จะมี ดิสก็จะออกมาได้เคลื่อนได้
เคลื่อนกัน แล้วก็แคลเซียมก็ไปเกาะเกาะจนกลายเป็นเดือยออกมาแล้วก็ไปทับเส้นประสาท
เกาะ ใช่ ก็จะทับเส้นประสาท ไอ้กรณีอย่างนี้ก็จะทำให้ปวดชาที่มือ
ครับ
นะปวดชาที่มือ นะขณะเดียวกัน ก็จะปวดชาที่ต้นคอไปด้วย
ครับ
นะปวดเกร็งที่ต้นคอนี่คือจุดแรก
อืม จุดแรก
จุดที่สองก็คือตรงเอว
ครับ
นะฮะตรงเอวนะตรง L1 ถึง L5 ตรงนั้นมีอยู่5ข้อ
ครับ
นะครับ L1 5 ตรง5ข้อตรงนี้ก็ไม่มีซี่โครงเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ พอ5ข้อนี้ไม่มีซี่โครงก็จะมีโอกาส เคลื่อนได้เหมือนกัน
เคลื่อน ครับ
นะ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามาถึงข้างล่าง นะครับ
ครับ
ก็จะอีกอาการหนึ่งก็คือจะทับเส้นที่ขานะฮะก็จะทำให้ปวดหลัง
ครับ อืม
นะฮะปวดขานะ
ครับ
ล้าวลงมาที่ขาบางคนจะจากขาลงมาขึ้นบนข้างบนแต่ส่วนมากจะจากขาขึ้นข้างบนมากกว่า
ครับ
ล้าวลงไป
ส่วนอื่นมีอีกไหมครับอย่างเช่นข้อต่อระหว่างกระดูกกับกระดูกตรงนี้ไม่มี
ไม่ มีดิสตรงนี้ละ
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยมีทับเส้นแล้ว
ครับ
นะครับน้อยมาก
อาการก็จะเริ่มจากการชาก่อนหรือเปล่าครับโดยเริ่มต้น
อาจจะปวดเลยก็ได้
อาจจะปวดเลยก็ได้
ใช่แต่ที่แน่ๆก็คือมันจะที่ตำแหน่งตรงบริเวณนั้นนะฮะอย่างเช่นต้นคอนะฮะหรือว่าสันหลัง
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนั้นแหละนะฮะที่มีอาการของกระดูกทับเส้นมันการปวด
อืม อืม นั่นแหละไอ้ตรงส่วนที่ขาวๆใช่ไหมครับถ้าเป็น
สันที่แบบว่าช่วงล่าง
ช่วงล่างต้องเป็นช่วงล่างเพราะว่าช่วงบนนั้นก็จะมีซี่โครง
ต้องเป็นช่วงล่าง มีซี่โครงอยู่
อยู่ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่เขาไม่ได้ถ่ายฉายซี่โครงออกมานะฮะที่12เส้นข้างบนเนี่ย12ข้อข้างบนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถามว่าไม่มีเลยไหม
ครับ ครับ
มันก็ไม่ใช่
ครับ
บางครั้งอุบัติเหตุรถยนต์
อ่า
หนักๆก็เป็นได้เหมือนกัน
ครับ เนี่ยก็จะไปถามคุณหมอพอดีเลยครับว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นจากอะไร ถ้าผมลองนึกถึงนะครับ
ครับ
คนเราแก่ตัว
ครับ
ก็เป็นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะอะไรครับ
คืออายุคือสมัยก่อนพวกเราที่ผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ย นะเราจะทราบเลยว่า
เดี๋ยวก่อนนะครับผ่าอาจารย์ใหญ่นี่หมายถึงผ่าศพ
ใช่ใช่ใช่ก็คือว่า
ถูกนะครับ เราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่
เราใช่เราเรียนเราต้องเรียนรู้
<laughs> ครับ
นะครับเวลาเราฝังเข็มลงไปเนี่ยเข็มเนี่ยลงไปขนาดไหนเราก็ต้องรู้
ครับ
ว่าถ้าลงไปแล้วเจออะไรบ้าง ถูกไหมเราต้องผ่าอาจารย์ใหญ่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องศึกษาตรงนี้นะตอนที่ผ่าอาจารย์ใหญ่เราจะพบว่า
ครับ
ถ้าอายุมากๆ
ครับ
70-80เนี่ย ร้อยละเกือบจะร้อยละร้อย
เป็นโรคหมอน
เป็นมีเดือยไก่ออกมา
กระดูกทับเส้น
ใช่
ครับ
นะครับ
คนที่อายุมาก
แต่ว่า ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่า คนที่มีเดือยไก่ออกมาอย่างนั้น แล้วจะต้องมีอาการของกระดูกทับเส้น ปวดขาปวด
อ๋อ
แขนเป็นมันไม่จำเป็น
ครับ มันไม่จำเป็น
มันไม่จำเป็น
ครับ
นะครับต้องแยกตรงนี้นะ
ครับ
ที่เราตรงนี้เรามาพูดถึงอยู่คือหมายความว่าความหมายของกระดูกทับเส้นของทางแผนปัจจุบันเขานะฮะคือมีการทับจริงๆนะฮะมีการทับจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
การกระดูกทับเส้นยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะมันไม่มีเดือยไก่ออกมา
ครับ
นะฮะแต่เส้นประสาทมันออกมาสองเส้น
อืม
นะครับเส้นประสาทออกมาสองเส้นทีนี้พอ ตรงดิสตรงเนี้ย
ครับ
มันไม่ได้ออกข้างๆแต่มาออกตรงที่กระดูกออกมาพอดี
อ๋อ
มาปิออกไป
ครับครับ
เบียดเอาไปตรงนั้นก็มีไอ้กรณีนี้ต้องผ่าตัด
อืมครับ
ต้องผ่าตัด
ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนตรงนั้นนะครับ
ครับ
นอกจากธรรมชาติก็คืออายุขัยของเราแล้วที่คุณหมอบอกว่าคนแก่ก็มักจะเป็นกันจากที่ประสบการณ์การ
ครับ
รักษา
ครับ
อีกประการต่อมาอุบัติเหตุเป็นได้ไหมครับ
เป็นได้ส่วนมากจะเป็นจากอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจะเป็นตัวที่เป็น
แต่ว่าการที่มัน
สาเหตุของเยอะที่สุด
กระดูกทับเส้นส่วนใหญ่มันต้องใช้เวลาสร้างแคลเซียมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุนี่มันคือพลิกโดยกระทันหันเลย
ใช่ใช่ ไม่เลย กระดูกทับเส้นเนี่ย คนถามเขาว่าเคยอุบัติเหตุไหมเขาบอกไม่เคย
อ๋อเหรอครับ
นะ ใช่เพราะว่าคำถามของเราเนี่ย บางทีไม่ชัดเจนนะฮะ
ครับ
เขาถามว่าไม่เขาก็จะตอบว่าไม่เคยเพราะว่าตอนที่เขาปวดตรงก่อนนั้นสัก 3-4 เดือนเขาไม่เคยปวดอุบัติเหตุ
ก็ไม่เคยประสบอุบัติเหตุ
ใช่ก่อนที่เราประสบอุบัติเหตุแล้วทำให้กระดูกทับเส้นนั้น ใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลา10 ปีบางคน
เพราะมันต้องสร้าง
5 ปี 10 ปีค่อยๆค่อยๆใช
แคลเซียมให้มัน่
ใช่
ทะลุออกมาเป็นเดือยไปทับเส้นประสาท
ใช่ ใช่
จากการที่เราคุยกันตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ
ใช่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 นะฮะนี่
ครับ
คือต้องใช้เวลาเยอะมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอจะต้องถามหรือว่าคนไข้จะต้องเตรียมตอบให้ได้เนี่ย
ครับ
ก็คืออย่างเช่นถามว่าเคยประสบอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุไหมนั่นไม่ได้หมายถึงว่าวันสองวันหรือว่าเดือนสองเดือนต้องย้อนกลับไปอีกนะครับว่าก่อนหน้านั้นเป็นปีๆเนี่ย
ใช่
ได้รับอุบัติเหตุไหม
อุบัติเหตุไปโดยเฉพาะ
ครับ
ก้นจ้ำพื้น
ก้นจ้ำพื้น
ใช่ตัวนั้นหนักสุด
หมาย ถึงว่ากระแทกก้นกระแทกลงไปที่พื้น
กระแทก ใช่หกล้มก้นกระแทกพื้น
ก้นกบตรงนั้นป่ะฮะ
ก้นกบตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นอุบัติเหตุที่ ไปกระแทกที่ตัวดิสตัวหมอนรองกระดูกมากที่สุด
ครับ
นะฮะเพราะว่าคือปกติยังไม่เท่าไหร่นะฮะพอเวลาก้น
ครับ
จ้ำพื้นก็กระแทกพื้นปึ้งลงไปปุ๊บ นะน้ำหนักของเราอะตั้งตัวท่องบนนี่มันเท่าไหร่
ครับแล้วก็ไอ้แท่งกระดูกของเราเนี่ย
40-50 กิโล ใช่
ลงไปอย่าง
ลงไปตรงๆปึ้งลงไปตรงๆ
ครับ
นะฮะพอลงไปตรงๆไอ้ตรงข้างล่างมันก็จะส่งผลขึ้นมา
ครับ
แรงมัน จะส่งแรงขึ้นมาไอ้ตัวข้างบนมันจะกระแทกลงไปใช่ไหมตัวข้างล่างกระแทกขึ้นไปตัวข้างบนกระแทกลงมาปึ้งปั๊บ
อ่า ครับ
เสร็จเลย
นึกออกเลยนึกออกเลยนึกถึงตึกสูงๆแล้วก็อะไรก็ได้สูงๆแล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งนะ
<laughs> ตึงใช่
ครับผม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ช็อคอัพเลยเสียเลย
โชคอัพเสียเลย
<laughs>
มีเรื่องของ การ พันธุกรรมเป็นไปได้ไหมครับ
พันธุกรรมเหรอ
พ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายเป็นอาป้าอาม่ากงเป็นอย่างเงี้ยจะติดมาถึงเราไหมครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีตัวนั้นไม่ค่อยมีนะฮะสามารถเกิดมาจากอุบัติเหตุนะฮะอายุขัย
ครับ ครับ
เพราะว่าใช้มา 70-80 ปีแล้วคุณจะให้
อ่าฮะ
สวยเช้งเหมือนกับ เด็กวัยรุ่นมันเป็นไปได้ยาก
ครับ ถ้า การสูบบุหรี่กินเหล้าสูบบุหรี่หรือกินอาหารผิดสำแดงเป็นได้ไหมครับ
ตอนนั้นกับไม่ค่อยผลอะไรเยอะเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ตรงนั้นจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ กระดูกพรุน
อืม
นะฮะเวลากระแทกแล้ว
ครับ
คือคนอื่นต้องกระแทกแรงๆถึงจะนั่นแต่ถ้าเรากระดูกพรุนมากๆเนี่ยพอกระแทกนิดเดียวมันก็แตกหรือจะอะไรมันก็
ครับ ครับ เพราะว่าพรุนนี่มันเกิดจากสาเหตุอื่นเกิดจากที่มาอย่างอื่น
ใช้ ใช่ใช่ใช่
นะครับพอโดนกระแทกนิดเดียวมันก็เลยเปราะง่าย
มันก็เปาะง่ายถ้าตัวกระดูกเองผิดปกติก็เป็นไปได้ครับ
ครับผม
นะครับ
มีอะไรเป็นไปได้บ้าง หมอน นอนผิดที่นั่งทำงานแล้วก็ก้มอย่างเดียวตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็ ผิดสรีระเดินผิดอะไรใส่รองเท้าส้นสูงมากไปเป็นไปได้ไหมครับ
คือไอ้กรณีนี้อีกกรณีหนึ่ง
ครับ
นะตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องกระดูกทับเส้นของทางแผนปัจจุบันเขา
อืม
นะครับ อันนี้ของเขาเขาจะต้องมีเห็นว่ากระดูกออกมาทับเส้นจริงๆ
ครับ
หรือตัวดิสออกไปเบียดเส้นจริงๆเห็นเดือยไก่จริงๆเห็นไอ้สรีระของตรง
ครับ
ช่องว่าง
ครับ
นะฮะผิดปกติจริงๆเขาถึงบอกว่า
อืม
คนไข้คนนี้กระดูกทับเส้น
อา
แต่บางที
ครับ
สวยเช้งเลย
อา
นะเขาไม่ถ่ายเอ็กซเรย์ออกมาสวยเช้งเลยไม่พอใจไปถ่าย
ครับอา
MRI
ครับ
ก็เหมือนเดิม
อา
นะฮะ อันนั้น ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าทำไมยังปวดยังมีอาการกระดูกทับเส้นอยู่นะฮะ
ครับ อา
รวมถึง ตั้งคอนานๆนะฮะโรคคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
นะครับ ใส่ส้นสูงนะอาจจะมีส่วนเดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีก
ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันพักสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะโทรศัพท์เข้ามา 026893673 เตรียมไว้ให้ดีนะครับสักครู่เดียวครับ